เราอดไม่ถามถึงนโยบายเงินดิจิตอลไม่ได้เลยนะ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงในความคิดพี่เต้
คือเงินดิจิตอลเนี่ยคือมันเป็น นโยบายที่หาเสียงไว้โดยที่คุณเศรษฐากับ ทางกุนซือเนี่ยไม่รู้กี่คนนะ
อืม
ไม่ได้คิดแล้วไม่เคยอยู่ในสภามาก่อน
อืม
อืม
เราไม่รู้เรื่องงบประมาณแผ่นดินหนี้สินเป็นยังไง
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็พูดโพ่งๆไปก่อนเพื่อให้ได้คะแนนมาก่อน
อืม
อืม
อ๋อ
พูดโพ่งๆไปก่อนเพราะประชาชนชอบ
ครับ
อ่ะสตังค์ฟรีใครจะไม่ชอบ
อืม
ใช่
แต่ลืมคิดว่าจะเอาจากไหน
เอาเงินมาจากไหน
อืม
เพราะมันมีระเบียบกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบวินัยการเงินการคลัง
ครับ
มาตราปีหกหนึ่งมาตราเก้าวรรควรรคสองมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
ถ้าทำนโยบายประชานิยมเพื่อให้ได้คะแนนความ popular มาแล้วเกิดสร้างหนี้สาธารณะระยะยาวผูกพันประเทศและประชาชนทำไม่ได้
อืม
อืม
ทำไม่ได้เลยนะทำไม่ได้เลยแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งคือณปัจจุบันเนี้ย
ทำไม่ได้
เราต้องกู้เงินนะ
ครับ
ครับ
เอ่อตอนเนี้ยเราต้อง รายจ่ายปีหกเจ็ดมี สามจุดสี่แปด ล้านล้าน
อืม
อืม
รายรับของปีหกหกเนี่ยมีแค่ สองจุดสี่เก้า
ครับ
อ่าไม่
อืม
มันห่าง
cover ไม่ cover
มันห่างกันประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านนะ
อืม
อ่า
แต่รัฐบาลเศรษฐาบอกว่าเราจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นได้ สามแสนล้านในปีหกเจ็ดเป็นเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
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 ครับ
เพราะว่าเราเล่นประชานิยมไปแบบหมดอย่างเงี้ยเรา
อ่า
ใช่
จะติดลบอีกประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน
อืม
อืม
ซึ่งไม่รวมดิจิตอลวอลเล็ตนะ
อ่า
ผมถามว่าเมื่อเงินมันติดลบเนี่ยมันจะต้องออกพรกเอ้ยมันต้องมันต้องกู้เงินผ่านพันธบัตรรัฐบาลรอบละ
อ่า
สี่หมื่น
อืม
ล้าน สามหมื่น ล้าน ห้าหมื่น ล้านดอกเบี้ยร้อยละสี่ร้อยละห้า
ครับ
อืม
ครับ
มันก็ต้องกู้ในงบปกติก่อนถูกป่ะ
อ่า
อ่าเพื่อให้มันพอรายรับพอรายจ่ายต่อเดือน
ครับ
อืม
แล้วมันจะเอาเวลาไหนไปกู้ดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะ
อ่า
กู้ดิจิตอลวอลเล็ตก็อีกห้าแสนกว่าล้าน
เออก็จริง
โหเยอะเนาะ
ใช่
ถ้าดอกเบี้ยยี่สิบปีอีกสองแสนล้านนะ
ห้าแสนกว่าล้านเยอะ
โอ้โห
อ่า
ไม่ก็จริงของของพี่เต้
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง